สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นา มื้อนี้สิพามากินข้าวนาครับ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเดี๋ยวมาติดตามกันว่าสิได้อิหยังกินครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ไปเลย
มีทานมีใส่
หืม
กันสั้นเด็
บ่กันดอก
ไม่เกินบ่
เออมันพก มีดฟันทัน สามดวงแล้วมันต้องไปเพชร มีขั้น กินผู้ใดบิดบอล กระติกเดียว
มันล้างสมเลย ให้หนูผู้เด็ดบ่
ไปเปิดเบิ่ง โลเท่าใดเนี่ย
โลละ250
โอ้
3 โล
ถุงหนึ่งเนี่ยจากโดนเนี่ย
โลครึ่ง
ตัวใหญ่เลยเนาะ ผัดกะเพราย่างแสบไปหน่อย
อย่างจะหาตัวก็พอแล้วจงกับโคราชตัวเดียว ดีบ่ โอ้ปลาเข็งหน่อย ไป เดี๋ยวมันติดดีๆกัน ต่อที่นั่น ตีระบอกบาม ฮะ เอาให้ได้บ่ดิ ไปเอาเนี่ย ปลาตัวใหญ่อยู่ด้วยน่ะ
นั่นเดียว
เฮ้ย เอาไม่เอาไม่เดียว
โดดโดด
มันดึงไปทางคุณ
โดดโดดโดด
ตัวใหญ่อยู่ด้วยน่ะบามเดี๋ยวได้เอาใหม่ ตอนถ่ายรูปเสียก่อน
เอ้า เนี่ยเห็นอีกคืนนึงเอ้าเบ็ดขึ้นไปอยู่นี่นะ
ไกลไปไกลไป
มังกรครับมังกรมังกร
ยังว่าใจเป็นจังไดวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ย
ไงเด่น
มันทันบ่ลูกพี่
หมดว่า
อดบ่เท่านั้นแหละ ดึงมันได้บ่ หนักบ่หนักบ่โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวบาม
โอ้ย
บามเอา ใหญ่อยู่นี่บาม เอาเร็วๆ
บ่หอดบ่หอดเอาไปอีกแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
โดดโดด
อยู่เชื่อเอ้าเก็บขึ้นไปขึ้น
โอ้ย
โอ้
ใหญ่คักว่ะ ปลาอย่างไรอุ้ย ได้ละ
แขนอ่อนนะ แขนอ่อนนะ
เจ้าขอเสือกมาเลยไหมเออ นี่สวย
บูย
เออ ปลานิลยักษ์ครับ
สวยงาม
ฮะ เผาเลยเนาะ เดี๋ยวข้างบนนั่นมัน
อ๋อจนเงียบเบิดแล้ว
เผาเลย โอ้เขาแพ็คมาอย่างดี ตัวไหนปาล์ม ตัวไหนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวได้ลูกพี่
ดึงมาหล่นเนาะ
อืม
ย่างเกลือ
อย่างเกลือพอ โอ้เขาเห็ดอย่างดีว่ะ นี่ครับ หนู เกลือ ปอนเอาเกลือให้อ้าย
อันนี้เป็นเมนูผึ่งม้าครับ ผึ่งเขาเอามาส่งครับ
มากันสดๆ
หนูหน้าหนูบ้าน หนูหน้า หนูเลี้ยงครับ อย่างเกลือซื้อเนาะ
ใส่เกลือพอแล้ว
ปลาตัวแรกกินไปแล้วครับพี่น้อง เหลือตัวที่สองครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
ปิดเลยบ่
เห็นบ่
วางใส่กันกับปลาเลย ช่วย ยับปลานิดนึง อึ๊บ นี่ครับจีหนูจีหนู จอด กำลังพอดีเลย มาเบิ่งครับนี่ ว่าใหม่ใช่เนาะ
อยากได้ตรงหางสูง เฮ็ดหางสูงอะ
สูงเนี่ย ไก่ยัง ซองเบิ่งได้ต่อ หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหางเขาค่อยมาอันนี้เอา เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ เขา ดี
ไม่
โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว กินได้แล้วไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันครับ โอเค นี่ครับ หนัง เดี๋ยว มา
โอเค